สวัสดีครับทุกท่านผมกมลเวช เมืองศรีนะครับ วิดีโอเรื่องนี้นะครับผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้เห็นบรรยากาศของงาน pendura เก้าเก้าเก้า ที่พวกเรานะครับชาวคณะ ทีม เอ็ม แอล เอ็ม Expert นะครับเข้าไปร่วมทีม ท่านจะเห็นนะครับภาพบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วก็ มีรางวัลเซอร์ไพรส์ต่างๆมี อาวุธเก้าอย่างที่ pendura นะครับสร้างขึ้นมาให้เราเนี่ยมากมายเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับ เราถ่ายกันหน้างานนะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับก็สมาชิกของเรามาเราก็มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับหน้าห้องแกรนด์รัชดาบอลลูม นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูคร่าวๆนะครับไปเรื่อยๆก็มีทั้งสาวๆหนุ่มๆนะครับหลายท่านก็มาจากที่ไกลๆนะครับ นะก็มีรูปผมเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นกล้องของผมเองนะครับผมก็ถ่ายกับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ สมาชิกแต่ละท่านก็ รู้สึกตื่นเต้นที่ได้พบกันเพราะว่าเราทำ ธุรกิจออนไลน์เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยได้พบกันนะครับอันนี้เรามาแล้วเราก็ได้พบกันได้พูดคุยกันนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็น ตัวที่ทำให้เรารู้สึกห่างกันเลยนะครับเพราะจริงเรามาถึงเนี่ยเราคุยกันเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยกันผ่านห้องประชุมทุกวัน นี่คือ คุณหนุ่มเดี๋ยวขออภัยนะครับ นี่คือคุณหนุ่มนะครับแล้วก็คุณกิจพัฒน์คุณหนุ่มนี่เป็นพี่ชายของน้าเน็กนะครับพิธีกรชื่อดังของประเทศไทยซึ่งคุณหนุ่มก็เป็น น้าหนุ่มเนี่ยก็เป็นพิธีกรชื่อดังของประเทศไทยด้วยเพียงแต่ว่า ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับของการสร้างรายการทีวีนะครับแล้วก็คุณกิจพัฒน์นี่เป็น ผู้จัดการสูงสุดของบริษัท pendura นะครับภาคพื้นเอเชียก็ให้ข้อมูลให้อะไรหลายๆอย่างในงานนี้มีพริตตี้ด้วยนะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะแล้วก็มีการเชิญ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ ผิวพรรณนะครับคุณจ้าซึ่งเป็น brand manager ของบริษัท pendura แล้วก็ คนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักดีก็คือคุณบีมาติกาซึ่งเป็นดารา ชื่อดังนั่นเองนะครับเธอมาให้ testimonial ผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ เอ็น ไอ เอ็ม นะครับของบริษัท pendura ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากคนที่เข้างานนี้นะครับได้รับ การแจกนะครับผลิตภัณฑ์ เอ็น ไอ ผลิตภัณฑ์ เอ็น ไอ เอ็ม เนี่ยทุกๆคนเลยมูลค่า สองหมื่น บาทโอ้น่าเสียดายมากที่ที่ไม่ได้ไปแต่ว่าคราวหน้านะครับเราจะมีงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันวันเสาร์ที่แปดมกราคมเป็นงานกาล่าดินเนอร์ของ บริษัท pendura ครับอันนี้คือผลของ testimonial ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากที่ตอนแรกในหน้าดำปึ๊ดปือเลยใช้ผลิตภัณฑ์ไม่นานนะครับผิวหน้าดีขึ้นมาก อันนี้ผมก็ให้ดูรูปบรรยากาศคร่าวๆในงานนี่ก็ถ่ายรูปคู่กับคุณหมอนะครับ นะแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ขึ้นไป แบ่งปันบนเวทีด้วยนะครับงานนี้มีคนไปเกือบสามร้อยคน นะซึ่งก็เป็นผู้ที่ชำระ ค่าเข้างาน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งเป็นเงินที่ทำบุญทั้งหมด ที่ผมได้ขึ้นไปบนเวทีนี้ในฐานะของเป็น Master of Distributor ก็คือเป็น นักธุรกิจ เป็นผู้นำอันดับหนึ่งของบริษัทในเรื่องของการขยายธุรกิจนะครับในธุรกิจ pendura นี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่เราได้สร้างเนี่ยทำให้ผมเนี่ย เป็นผู้นำอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือสปอนเซอร์คนได้หรือว่าขยายธุรกิจนะครับสร้างธุรกิจ pendura ได้เป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการ ได้รับเกียรติมากๆให้ขึ้นไปพูดประมาณนะครับ ในช่วงก่อนที่จะจบงานนะครับก็ขึ้นคู่กับ พี่พรทิพย์นะครับซึ่งก็เป็น Master of Distributor เช่นเดียวกันนะครับก็คือคุณผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆนั้น นะครับ แล้ว ในช่วงในช่วงท้ายเนี่ย ในช่วงท้ายเนี่ย เราก็มีโอกาสได้จับรางวัลกันซึ่งผู้ที่ได้เข้าไปที่งานนี้มีโอกาสที่จะได้ ได้รับรางวัลอันนี้ดูเรื่องของการรับช่อดอกไม้นิดหนึ่งนะครับเป็นพิธีนี่ก็คือคุณพิรเดชซึ่งยังไม่ได้เป็นสมาชิกในทีมเลยนะครับเป็นเป็นผู้ที่สนใจในการที่อยากจะเข้าร่วมธุรกิจของเราก็ซื้อบัตรเข้าไปดูในงานนะครับก็ได้รับการแจกรางวัลด้วย นี่คือคุณภาวินีนะสุดยอดเลยนะครับ คุณภาวินี นะหรือว่าน้าอิ๋วของเราเนี่ยนะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับของงานคือชุด ดี วี ดี Home Theater System โดยบริษัท Philips นะครับมีมูลค่าเกือบ สองหมื่น บาทนะครับหมื่นถึง สองหมื่น บาทเลยชุดใหญ่เลยครับชุดใหญ่เลยทั้ง ดี วี ดี Home Theater ลำโพงของหนักมากนะครับผมเป็นคนขนให้เองเลยนะสุดยอดมาก ได้รางวัลที่หนึ่งเลยในคุณจิรศักดิ์ก็ได้รางวัลที่สามนะครับ ก็เป็นในสายงานของเราก็คือเข้างานนี้ทำบุญแล้วยังได้รางวัลนะครับเป็นหมื่นๆบาท นะนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมด นี่ก็ถ่ายรูปนะครับสำหรับ distributor นะร่วมกันบนเวทีรวมถึงผู้ที่ได้ได้รับรางวัลด้วยนะครับนี่ก็ เป็นเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับที่ pendura จัดขึ้นนะครับนานๆทีจัดขึ้นนี่ถ่ายรูปกับคุณเจ๋งนะครับ คุณพิรเดช คุณกิติศักดิ์นะครับเพิ่งเข้าร่วมธุรกิจเรานะไม่กี่วันเองนะครับแต่ว่ามีความตื่นเต้นมากๆมาเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกตื่นเต้นสุดๆเลย <coughs> นะครับคุณโมนัสนะครับนี่ถ่ายรูปกับเจ้าของรางวัลนะอันดับที่หนึ่งนะถ่ายรูปคู่กับน้าหนุ่ม นะครับ แล้วยังมีการสัมภาษณ์นะครับซึ่งทำเป็นวิดีโอ testimonial ซึ่งทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในการขยายธุรกิจตัวเอง นี่คือหมอต้านภัสสรนะครับ ถ่ายรูปวิดีโอ testimonial ด้วยนะสุดยอดเลย ซึ่งให้คำสัมภาษณ์ที่ดีมากนี่คือคุณวศินนะครับ ซึ่งก็ถ่ายรูปเอ่อไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ testimonial นะคุณโบนัสนะครับ สุดยอดทุกคนนะครับ ได้ได้ได้มีโอกาสในการที่จะ ให้รับการสัมภาษณ์แล้วก็ บันทึกเป็นวิดีโอ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ในการสร้างธุรกิจของเราด้วยนะทุกคนที่ไปงานนี้ก็ happy ทุกๆคนนะครับ คุณอาไทยก็ไม่ใช่ขออภัย คุณนัทยาเองก็มานะครับ คุณณัฐวีลาคุณสานะครับ แล้วก็ช่วงท้ายก็ถ่ายรูปร่วมกันบนเวที นะครับ จริงๆแล้วมีมาอีกเยอะแต่ว่าแต่ละท่านนี่ออกไปรับของกันนะครับ ออกไปรับของเลย เลยยังไม่ได้เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมดนะออกไปรับของข้างหน้าเพราะเขาแจกของมูลค่า สองหมื่น บาท ทุกคนรับกัน happy กลับบ้านนะครับ อ่าก็เป็นว่าโอกาสหน้านะครับ ถ้ามีงานแบบนี้อีกก็แนะนำแล้วก็เชิญชวนอย่างยิ่งเลยให้มาพบกันนะครับ ในวันที่ แปด มกราคมนี้สนุกยิ่งกว่านี้อีกนะครับแต่เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอเรื่องหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ